มิ้นมา
มิ้นมา
ขี่หลังเนม
นี่
นี่มานี่คือจะบอกว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่ support เพื่อนมากเพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยเป็นเพื่อนกันทั้งหมดโดยเฉพาะเนมเราสนิทกันที่สุดเพื่อนต้อง support เพื่อนมา
อ้าว Dancer ชายไม่ได้เอามาแบกเหรอฮะ
Dancer ชายประสบการณ์น้อยเพิ่งเต้นมา2 วันที่แล้วเราทำงานมา10 กว่าปีอ่ะคิดดู คิดดูมา ถอดรองเท้า ถอดรองเท้า
เอาจริงใช่ไหมโอเคมา
มา เนมสู้ไหม เราไม่เคยแผ่วอยู่แล้ว แดนเซอร์ แดนเซอร์ อย่าเพิ่ง เนมอย่า
ล่วง
ปล่อยเนมอย่าเพิ่งเนม
ล่วงไปมีแต่ตายกับตายนั่นแหละ
เนม มึงจะรีบยืนไปไหนเนี่ย แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะคือจะจับก็จับเลยอย่ารังเกียจขนาดนั้น
แต่เอา
คือแดนเซอร์ชายจะจับขาแดนเซอร์ช่วงนี้คือจริงๆมันช่วย support คือน้องแบบกูจะจับดีไหม โดนไงอะมาไล่คนกันตามเด้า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  เด้า
เม้น
ว่า
อย่าเต้นแรงเจ็บ
โดนไงมาไล่คนก็ตามละสามมันบอกจากสามมันบอกจักกะทอได้ดอกมีอยากห่วงชีวิตกับแม่ แหละ เด้าเด้าไป นี่แน่ นี่แน่ ฮะ ฮะ อยากแลอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นคู่ซักแม่ห้างไม่ซาตากลมเป็นหนึ่งในล้านเส้นละสู้สู้สู้ บ่เป็นปัญหาใดๆเลยปัญหาบ่มี
บ่มีปัญหา
เตรียม
เลย
นี่
นี่เดือสมบัตินะที่สิ่งที่ต้องการพอเคยจะเจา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 ะ
เอาอีก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้
เอา หมุนเขาหมุนเขาหมุนด้วยเขาหมุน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 
เราเดินได ได้ด้วยแล้วเดินซ้ายเดินขวาได้ด้วย
โอเค โอเค โอเคขอถามคำหนึ่งอย่าเพิ่งลงนะขอถามคำหนึ่งว่ารู้สึกยังไงบ้าง
เร็วๆกลิ่นมันเริ่มมาแล้ว
ลงมาลงมา ปรบมือให้หน่อยได้ไหมคะขอบคุณนะที่รักโอ้ย ตายแล้วทำไมเจอกันทุกทีมัน advance ขึ้นเรื่อยๆรอบหน้ามาไม่ตีลังกาอยู่ข้างบน รอบ อยากเห็นพลอย front walk เมื่อวานซ้อมมาแล้วนะสิ เมื่อวานซ้อมมาแล้วสิถอดรองเท้าเลย ถอดรองเท้าเลย ถอดรองเท้าเลย กระโปรงถอดกระโปรงออกเลยมันอาจ
ทำอะไรที่มันง่ายๆได้ไหม
ไม่ได้
มันเดือด
ลืมถามเลยอันนี้บัตรเท่าไหร่คะเนี่ย300ได้แล้วไม่เป็นไร300เราก็ทำให้300 front walk 2,500ไม่ตีลังกาออกไปนู่นเลยเหรอ เตรียมตัว
เตรียมตัว
พร้อมไหม
พร้อม
แอกเปล่า
ฮะ
แอกไหม
ไม่แอกหรอ
<laughs> เจ็บอยู่นะพูด เตรียมตัว รองเท้าเหรอรองเท้าเหรอ
ไม่ถอดรองเท้าเหรอ
ถอดไหม เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่งอันนี้คือ
front walk
อ๋อ ฟ้อนเดินฟ้อน
ฟอนจ้ะ ไม่ใช่ฟอนเนาะ
คือ
เด็กใต้เด็กใต้
เด็กใต้เป็นงี้เหรอเนี่ย คนที่ไหนเนี่ย
สุราษฎร์ค่ะ
โอ้โห เออนะ คือเรามาเล่นที่บ้านตัวเองอ่ะจะมาเดินฟ้อนงี้ไม่เขินมั้ย มันเป็นมุกต่อไปเอาจริงแล้วจริงจังเตรียมตัวดนตรีมา เตรียมตัว warm ก่อน ขอเสียงปรบมือได้ไหมคะ ล้มมานี่กูฮาเลยนะ
เอาจริงๆเอาดีๆนะ
เอา ขอเสียงหน่อย ฮับ ฮับฮับเตรียมตัว โอ้ ไปนี่แน่ นี่แน่ ไปโน่นไปโน่นไป ไป ไป
ทำไมมันเซงวะเนี่ย
แป๊บนึงนะ
เดี๋ยว
คือทำไมมันไม่ไปข้างหน้ามันถอยหลังมา มันจะถอยหลัง
ฟอนแล้วอ่ะฟอนแล้วเอา back กลับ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 เร็ว back กลับไป
เตรียมตัว ขอเสียงหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง
เดี๋ยวนะ
อย่าเพิ่ง
ไอฟอนต์ไม่อะไรแม่งไม่มีแรงแล้ว
ไม่ใช่ คือเข้าใจนะว่าเพื่อนอยาก support แต่มึงก็ดูจังหวะว่าเขา คือยายพลอยยังไม่ทันได้แบบดีดตัวไปอีไม่ได้
ส่งเออ
ฮะ
ขออีกรอบขออีกรอบ
ขออีกรอบหนึ่งพี่พลอยอ่ะไม่ได้ทำนานแล้วไง จบมากี่ปีแล้วนะพี่พลอย
โอ้
จบมาหลายปีแล้วใช่ไหมไม่ได้ทำนานแล้วแต่ว่ามิ้นท์ทำทุกวันอะมา
เออมิ้นมา คนทำทุกวันนี้แบบเอ็นมันยืดหยุ่นนะทุกคนพอรองเท้าทองได้มา
เตรียมตัว เตรียมตัว
เออ
เตรียมตัว เตรียมตัวระวังไป ซ้อมซ้อมอัดมา ฮับฮับ
มาเต้นคือพ่อใหญ่ไหมเดี๋ยว
ทำไม
เดี๋ยว พอเถอะขี้เกียจหา Dancer ใหม่
เดี๋ยวเพิ่งคือ เมื่อกี้คือ
เสียว
เสียว
เสียวไม่กล้า
แล้วทำได้ไหม
ไม่ได้
เอาแล้วไม่บอกอ่ะ นึกว่าทำได้
ก็ไม่ปฏิเสธเลย
ทำได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอแต่มีคน
ทำได้นะ
ใคร
ลำไยทำได้
เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง
อย่าเพิ่ง
แป๊บหนึ่ง
ไอ้ลำไยทำได้อ่ะคือถามว่าคือมันทำได้แต่คือณปัจจุบันตอนนี้นะเมื่อกี้เดินขึ้นมาเหยียบกระโปรงตัวเองแล้วเนี่ย
เออ
<laughs> คือไม่น่าทำอะไรได้แล้วชีวิตนี้แต่ลันทำได้ เย้ ทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เออฮะ
มึงให้เต้นตั้งแต่ตอนนี้
เออ
เพลงต่อไปพวกมันเต้นอะไร
โอ้โห
โอ้ย
สงสารพี่น้องจริงๆเนี่ยกับข้าวอร่อยอร่อยก็เลยจะอ้วกออกหมดเลย
คือไอ้ทำมันก็ทำได้แต่รู้ไหมว่าตอนนี้ระหว่างที่ทำอ่ะคือเป้ากางเกงมันอยู่ตรงนี้ไง
โดนไงมาได้คนก็ตามสั่งละมันบ่พังจากสร้างมันบ่ห่างจังให้พอเลยน้องพี่
เหนื่อยอะ
อยากห่วมชีวิต กับแม่ห้างซะแล้ว